จากกรณีที่คุณแม่สายแซบอย่างอุ้มลักขณาวัฒนวงศ์ศรีออกมาประกาศแยกทางกับสามีบอลกฤษณะอมิตรศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงสถานะความเป็นพ่อแม่ของลูกๆเท่านั้นแม้ว่าจะไม่มีการออกมาพูดสาเหตุออกมาอย่างชัดเจน แต่หลายคนก็คาดเดาว่าฝ่ายชายน่าจะเป็นฝ่ายนอกใจล่าสุดอุ้มลักขณาได้โพสต์ภาพตัวเองตามปกติแต่ก็มีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์ปมเลิกสามีว่า พอดีได้เห็นข่าวว่าพี่อุ้มโดนคุณบอลมีคนใหม่และไม่มีเซ็กส์กับคุณอุ้มมาสามปีแล้วบางทีเซ็กส์ก็สำคัญนะคะในชีวิตคู่ลูกก็สำคัญเช่นกันแต่สามีก็สำคัญเช่นกัน เห็นพี่อุ้มอยู่แต่กับลูกใช่ค่ะลูกคือทุกอย่างของแม่พี่อุ้มทำหน้าที่แม่ได้ดีนะคะแต่รักครั้งหน้าเริ่มใหม่เนื้อปรับความเข้าใจกันกับแฟนนอนกับลูกบ้างนอนกับสามีบ้าง ถ้าขาดลูกไม่ได้ก็ให้ลูกนอนด้วยกันเลยสามคน ยิ่งดีค่ะไม่ได้มาโพสต์ด่าหรือมีเจตนาไม่ดีนะคะแค่แนะนำ